สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ หลังจากที่กินอันอาหารสบายท้อง แบบว่ากินอาหารไทยไปหลายมื้อบ่ไหวค่ะพี่น้องบ่มีเหียบ่มีแฮงมื้อนี้ก็เลยจัดขนมเส้นนะคะ เอามันจานบักใหญ่แบบว่า เอามันใหญ่ๆเลยเนาะ <laughs> ให้จานบักใหญ่แต่ว่าเส้นเส้นบ่หลายปานใดหรอกค่ะเส้นคันใส่เที่ยละหลายมันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำยาค่ะ น้ำยา หม้อบักใหญ่พี่น้อง อัน น้ำยาค่ะ หม้อบักใหญ่พี่น้องเฮ็ดแบบหม้อใหญ่เลยค่ะ พี่น้องกินแบบว่า แบบสองสามมื้อเลยพี่น้อง เอาจานบักใหญ่ให้สมอยากเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาให้มันหายอยากเลยเนาะ <laughs> ขออนุญาตปิดเส้นจักหน่อยก่อน มันสิแข็ง ผักค่ะพี่น้อง ถั่วงอกใส่ไปโลด ผักกะมาเป็นส่วนที่เก่าค่ะพี่น้อง ผักกะมาเป็นส่วนที่เก่าขออนุญาตนั่ง ผักบุ้งลวกพี่น้อง มื้อนี่แหละกินคนเดียว แล้วก็ผักอัน ขั้นจองพี่น้องโอ้เออแม่นบ่ล่ะเออแม่นอยู่ดอกโอ้คันคิดหลายๆขันห้างเทียมันก็ลืมพี่น้อง อันนี้คือขาดบ่ได้พี่น้องอัน หมากเกษตรพี่น้องหมากเกษตรแล้วก็ผักค่ะ เอ่อบ่รู้ว่า มองเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวนับสิให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะผักนับ มาเป็นส่วนค่ะมาเป็นส่วนอีหลีแต่ว่ากล้องมันแบบว่าอันนี้บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนับสิขออนุญาต วางแบบเคียงๆข้างๆจักหน่อยแล้วค่ะผัก มันจังสิแบบว่าได้เดียวเห็นอันนี้ ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะบัดที่เนี่ย อืม เคียงเจ้าของบ่เคียงบ่ทางทางนี้ติจังสิบ่เคียง อ๋อ <laughs> นี่ค่ะ ผักมาเป็นสวนค่ะจานบักง่ายแซ่บๆค่ะมากินนำกันค่ะ หลังจากที่บ่ได้กินมาประมาณเป็นเป็นอาทิตย์พี่น้อง เป็นอาทิตย์กินอาหารสบายท้องไปเป็นอาทิตย์กินอาหารเซเว่นเซเว่นกินอาหารสำเร็จรูปพี่น้อง บ่ไหว พอดีเมื่อวานนี่ก็เลยโอ้บ่ไหวแล้วไปตลาดขอไปตลาดคนเด้อบ่ไหวดอกสนุกเพราะว่าอาหารแบบว่า อาหารทางบ้านมันมันมันบ่มีอหย่างที่เฮ็ดกินแล้วนะก็กินตั้งแต่อาหารสำเร็จรูปอาหารสั่งอาหารอหย่างเนาะนับก็เลยบ่ไหว นับก็เลยอัน ไปตลาด มาค่ะ แซ่บๆเผ็ดๆแซ่บๆของนับเพื่อเก้าผักหลายๆจานผักไงค่ะกินง่ายจานผักไงงวดเนี่ย อืม ไม่ได้เบ้าเล่นนะคะแซ่บแซ่บอีหลีค่ะแซ่บบ่แซ่บนับบ่แซ่บค่ะว่าจะเป็นขนมเส้นตำส้ม บ่แซ่บนับก็แซ่บค่ะ <laughs> นับก็แซ่บของนับแน่เฮ้ยไม่ต้องมาหากัน ผิดจะผิดกันจะกับแมงวีแมงวันอยู่นี่เหรอคะพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ ต้นหอม กินแล้วบ่เข้าใกล้ผู้ใดเลยค่ะต้นหอมเนี่ย <laughs> ก็ดีค่ะจะได้บ่ต้องมีคนมาเข้าใกล้ <laughs> อืม ป้าเบิร์ดกินดม แซ่บบ่มีเวลาจมดอกพี่น้องมันแซ่บหลายบ่ได้จมดอกมื้อน่ะบ่มีเวลาจมมันแซ่บหิวกินก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ยไปตลาดเมื่อวานนี่ อีหยังกับแพงขึ้นอีหยังกับแพงขึ้น เราเรื่องตลาด โดยเฉพาะพวกเครื่องเคียงแบบว่า พวกกระชงกระชายพวกหอมพวกอีหยังที่เป็นสมุนไพรเนาะค่ะแพงพี่น้องเอ้ยเคยไปตลาด เคยไปตลาด ซื้อกับข้าววัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง บ่ยั้งหรอกค่ะพี่น้องบ่ยั้งค่ะเพราะว่าของมันแพงขึ้นเนาะ <laughs> เงินก็เลยบ่ยั้งให้จิกเลยพี่น้องเอ้ย ตาย งวดนี้ก็สิมาแล้วค่ะเลขใกล้มือแล้ว เฮ็ดจังได แบบใดหมดไปจากเจ้าโควิดโควิดนี่เมื่อยน้ำโควิดคักเนาะ โอ้ยสัวถาสี่ปีห้าปีก็จังเขาว่าก็ตายพอดีเนาะพี่น้องเนาะ แย่แย่ ว่าว่ามันสิกระทบหรือบ่กระทบกับเฮามันก็ เศรษฐกิจมันก็แย่เนาะค่ะเนาะมันก็เฮ็ดให้ข้าวของแพงถึงว่านับบ่ได้ตกงานนับบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่ามันก็กระทบตรงที่ว่าข้าวของอีหยังมันก็แพงขึ้นมันก็กระทบคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แพงขึ้นไปใส่กับไปบ่ได้มัดว่านล่ะ อืม แซ่บหลายก้มหน้าก้มตากิน <laughs> หมู่ก็สิว่า เจ้าก้มหน้าก้มตากินโลดคันเจ้าบ่ก้มหน้าก้มตากินเจ้าก็สิจมอีกล่ะหมู่ก็สิว่าข่อยก็สิรำคาญอีกหมู่ก็สิคิดในใจเด้อเนาะ <laughs> โอ้ยแซ่บ ไม่ได้กินประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ปลาร้าพอได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ ต้องขึ้นอยู่กับว่าเฮามาปรุงเองนะพี่น้องเนาะ ก็สิว่าปลาร้าพอได้เพราะว่า เอ่อนับบ่ได้ใส่ปลาร้าขวดนะคะนับซื้อปลาร้าแบบว่าปลาร้าสดแม้ปลาร้าแบบว่าบ่ทันได้ปรุงแม้มาเฮ็ดเอา ถ้า ปลาร้าขวดนั่น มันสิเอามาปรุงยากเพราะว่ามันมันก็หวานล่วงหน้าไปแล้วเนาะมันก็สิใส่ผงชูรสชูรสบ่ได้ปัญหาคือว่ามันใส่ผงชูรสบ่ได้เจ้าของมากินผงชูรส <laughs> มันก็สิครบเครื่องมาแล้วนะ คันซื้อปลาร้าที่พันได้ปรุงมันก็ยังเสียมาปรุงไม่ได้ยังเสีย ผักคะ ทั้งกะทั้งผักคะทั้งกระถิน มันบ่มีไผสิเข้ามาใกล้ได้ดอก <laughs> ลมเย็นๆอยู่สวนคือเก่าเหรอพี่น้อง นับมักลมเย็นๆอยู่สวน มีแดดอยู่ค่ะแต่เออ โอ้ตายขออนุญาตนะค่ะ นั่นล่ะแซ่บหลายอ่ะ โอ้ย แซ่บแบบว่าป่านนี้แซ่บคักหลายน้ำยากระเด็นเข่าอัน เข่าตาพี่น้อง แซ่บคักหลายก็ได้ อือ เฮ็ดบาปกันคักเว้ย ตายไม่สิกินแซ่บหรือบัดที่ไหนไม่ได้แสบตาหรอก ผักขะมันเถอะพี่น้องเอ้ยผักขะ อัน กำละสิบบาทพี่น้อง ยอดก็แบบว่าก็เข้าใจอยู่ไม่ได้ว่าเว้าให้ฟังว่า โควิดนี่มันเฮ็ดให้อีหยังทุก